ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เพลี้ยกระโดดท้องขาวนะครับหรือเพลี้ยกระโดดข้าวโพดนะครับ ก่อนก็ต้องขอ ขอบคุณแล้วก็ขออ้างอิงนะครับกลุ่มงานวิจัย การใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ ขออนุญาต นำความรู้มาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนะครับวันนี้ เป็นเกี่ยวกับ เพลี้ยกระโดดข้าวโพดแล้วก็ยากำจัดนะครับ เราจะมาดูรูปร่างลักษณะตัวเต็มวัยนะครับนี่จะมีสีน้ำตาลอ่อนนะครับปีกค่อนข้างแข็งเอ่อปีกค่อนข้างใสนะครับ บริเวณด้านสันหลังมีแถบสีน้ำตาลอ่อนสองแถบนะครับ ทอดยาวคู่กันตั้งแต่บริเวณสันกะโหลก ไปจนถึงปลายปีก เพศเมียมีขนาดลำตัวใหญ่กว่าเพศผู้ โดยเพศเมียมีความยาวลำตัวประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ส่วน เพศผู้เนี่ยลำตัวยาวประมาณ สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดสอง มิลลิเมตร บริเวณส่วนท้องด้านล่างของเพศผู้จะมีสีน้ำตาลส้ม ส่วนของเพศเมียจะมีลักษณะ ของไขหรือ เขาเรียกว่าขี้ผึ้งสีขาวเคลือบอยู่นะครับซึ่ง เป็นที่มาของชื่อ ของชื่อ เพลี้ยกระโดดท้องขาวนะครับ จากการศึกษาในประเทศอินโดนีเซียพบว่าเพลี้ยกระโดดท้องขาวมีวงจรชีวิต อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบเจ็ด วันนะครับ ระยะไข่ ใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด วัน โดยเพศเมียจะใช้อวัยวะวางไข่ แทงทะลุเนื้อเยื่อพืชนะครับเพื่อวาง ไข่บริเวณเส้นกลางใบแล้วก็กาบใบนะครับจากนั้นเพศเมียจะทำการขับสารที่มีลักษณะคล้ายไขขี้ผึ้งสีขาว ปกคลุมไข่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ซึ่งสารสีขาวนี้จะพบในส่วนท้องของเพศเมียเท่านั้น โดยไข่ที่วางในแต่ละจุดมีจำนวนประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ฟอง โดยเพศเมียหนึ่งตัวเนี่ยสามารถวางไข่โดยเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสองร้อยสิบสี่ ฟอง ระยะตัวอ่อนมี ห้า วัยนะครับแต่ละวัยใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน ตัวเต็มวัยเพศเมียมีอายุประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด วัน ซึ่งยาวนานกว่าเพศผู้ที่มีอายุประมาณ แปดถึงสิบสอง วันนะครับตัวอ่อน วัยแรกที่เพิ่งฟักออกจากไข่จะมีสี ลำตัวค่อนข้างขาวและเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองปนเขียวในวัยที่สอง จากนั้นค่อยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลในระยะตัวอ่อนวัยที่ สามถึงสี่ และสีน้ำตาลอ่อนอมส้มในระยะตัวเต็มวัยนะครับ ทีนี้มีมาดูลักษณะการทำลายนะครับ ซึ่งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของเพลี้ยกระโดดชนิดนี้จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนนะครับ แล้วก็กาบใบทำให้ต้นข้าวโพดชะงักการเจริญเติบโต หากระบาดรุนแรงจะทำให้เกิดอาการใบไหม้นะครับ เป็นดังในภาพนะครับ นอกจากนี้ยังขับถ่ายมูลหวาน ลงบนต้นพืชเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดราดำนะครับ จะสังเกตว่า ต้นข้าวโพดไอใบข้าวโพดจะเป็นรานะครับ ราสีดำ ก็เกิดจาก การขับถ่ายของเพลี้ยนะครับ รานี้จะขึ้นปกคลุมส่วนต่างๆทำให้บดบังพื้นที่สังเคราะห์แสงของพืชนะครับทำให้พืชนี่ ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้และสังเคราะห์แสงได้ลดน้อยลง อีกทั้งยังมีรายงานว่าเพลี้ยกระโดดชนิดชนิดนี้ ทำให้เกิด ปมตามเส้นใบและก็ใต้ใบอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าการระบาดของเพลี้ยกระโดดท้องขาวทำให้ผลผลิตข้าวโพดลดลง ซึ่งจากข้อมูลในประเทศอินโดนีเซียพบว่าในฤดูแล้งปี สองพันห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่พบเพลี้ยกระโดดท้องขาวระบาดรุนแรงทำให้ผลผลิตข้าวโพดลดลงถึง ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยผลผลิตที่ได้จากข้าวโพดที่ถูกเพลี้ยกระโดดท้องขาวทำลายนั้นมีฝัก ที่ลีบเล็ก เมล็ดมีน้ำหนักน้อยนะครับเปราะแล้วก็แตกหักได้ง่าย เมื่อนำไปเข้าเครื่องกระเทาะเม็ดนะครับ ส่วนข้าวโพดข้าวฟ่าง หญ้ากระโยงหญ้านก สีชมพูหญ้าตีนกา สำหรับในประเทศไทยเคยมีรายงานว่าพบเพลี้ยกระโดดชนิดนี้ในนาข้าวแต่ไม่ใช่ศัตรูที่สำคัญนะครับ ส่วนการ ส่วนเขตการแพร่กระจายก็จะเป็นประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็ไทยนะครับ มาดูการป้องกันกำจัดนะครับ เบื้องต้นนี่ควรควรหมั่น สำรวจแปลงปลูกข้าวโพด อย่างสม่ำเสมอนะครับหากพบ ปุ๋ยสีขาวนะครับ คล้ายขี้ผึ้งเกาะอยู่บริเวณเส้นกลางใบหรือกาบใบแสดงว่าเริ่มมีการเข้าทำลายของเพลี้ยกระโดดท้องขาวนะครับ หากพบการระบาดรุนแรงนะครับให้เลือกใช้สารกำจัดแมลงชนิดใดชนิดหนึ่งดังนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งสารคาร์บาริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการใช้ก็ยี่สิบกรัมต่อ น้ำยี่สิบลิตรอันนี้อยู่ในกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็สาร ไทอะมิโทแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราสองกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร น้ำยี่สิบลิตรอันนี้อยู่กลุ่มสี่นะครับแล้วก็สารไดโนทีฟูเลน สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้สิบห้ากรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรอันนี้อยู่ยาอันนี้อยู่กลุ่มสี่ สารอิมิดาโคลพริด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการใช้สิบห้ามิลลิลิตร ต่อน้ำยี่สิบลิตรสารตัวนี้อยู่กลุ่มสี่นะครับแล้วก็สาร ไพเมโทซิน ห้าสิบเปอร์ เซ็นต์ สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้อยู่กลุ่ม เก้า นะครับ แล้วก็สาร บูโพเฟซิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารตัวนี้อยู่กลุ่ม สิบหก แล้วก็สารฟอร์นิคามิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้อยู่กลุ่ม ยี่สิบเก้า นะครับ หมายเหตุนะครับ สารไพมีโทซิน และสารฟอร์นิคามิก เป็นสารที่คาดว่าน่าจะเป็นเอ่อน่าจะมีประสิทธิภาพดีที่สุด แต่ก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นจึงควรคำนึงถึงต้นทุนแล้วก็ ความคุ้มทุนในการใช้สารด้วยนะครับ สำหรับสารอิมิดาโคลพริดไทอามิโทแซมไดโนทิฟูเลนเป็นสารกลุ่มที่ กลุ่มนีโอนิโคตินอยด์นะครับ จัดอยู่ในกลุ่มสี่เป็นสารกลุ่มที่มีพิษต่อผึ้ง และแมลงผสมเกสรค่อนข้างสูงครับ ดังนั้นจึงควรระมัดระวังในการพ่น โดยอาจเลือกช่วงเวลาการพ่นโดยพ่นในช่วงเช้าตรู่หรือช่วงเย็นนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงเวลาที่ผึ้ง และแมลงผสมเกสรออกหาหาอาหารนะครับ และจะช่วยลดความเสี่ยงและอันตรายต่อผึ้งและแมลงผสมเกสรได้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณคุณเกศสุดาสนศิริ นัก กีฏวิทยานะครับ ชำนาญการ กลุ่มงานอนุกรมวิธานแมลงกลุ่ม กีฏ สัตว์ วิทยาและก็สำนัก วิจัยพัฒนาการอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตรซึ่งเป็นผู้จำแนกชนิดและให้ข้อมูลเพิ่มเติม ในบทความนะครับ แล้วก็คุณ สดาวุฒนะครับสำหรับรูปภาพและพื้นที่การระบาด นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอกสารอ้างอิงก็วารีหงส์พฤกษ์ เพลี้ยจักจั่นและก็เพลี้ยกระโดดศัตรูพืชเศรษฐกิจในประเทศไทย กลุ่มกีฏะและสัตว์วิทยากรมวิชาการเกษตร